Sakura Film กระสือปะทะกระหัง ตอนเดียวจบ ไลค์ ซับสไครบ์ กระดิ่งการแจ้งเตือน
นี่หลาน ยายพูดเรื่องจริงนะ ที่บ้านเราอะเคยมีกระสือกับกระหังอะนะ ที่มันแย่ง จนรักกันอะนะ เดี๋ยวยายจะเล่าให้ฟัง โอ้ยทำไมมันหิวขนาดนี้ล่ะเนี่ย วันนี้ หากินยากมากๆเลยอะ อืม แต่เดี๋ยวนะ ความรู้สึกของฉัน เหมือนว่ามันจะอยู่แถวๆนี้ เอ๊ะ ฉันรู้แล้ว กลิ่นและรสชาติที่มันจะชวนให้ฉันอูมามิ ฉันรู้แล้ว มันอยู่ตรงนั้นนั่นเอง เออ นั่นไง โอ้โห ฉันกินคนเดียว คงอิ่มน่าดู อิ่มไปอีกหลายวันเลยแหละ อือหือ เนี่ยของดีเลยนะ
ความรู้สึกของข้าเหมือนว่า จะอยู่แถวๆนี้นะ โอ้ ตรงนั้นไง ฉันเห็นแล้ว เอ๊ะ แต่กระสือที่ไหนอะ นี่เธอ นั่นน่ะของฉันทั้งหมดเลยนะน่ะ
อือหือ อร่อยมากเลย อืม เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ แล้วคุณเป็นใครอะคะ คุณจะมาแย่งของฉันทั้งหมดไม่ได้นะ ฉันอุตส่าห์กินอยู่
เธอกินก่อน แต่ฉันก็อยากกินไงล่ะ ถ้างั้นเธอออกไปได้แล้ว
เออ เดี๋ยวก่อนนะคะ ฉันมาเจอก่อนนะ เท่ากับว่าฉันต้องได้กินก่อนสิ คุณน่ะเป็นใคร
ฉันก็เป็นกระหังที่หล่อที่สุดในย่านนี้ไงเล่า
อ๋อค่ะหนุ่ม อ่ะ ถ้าเพื่อเป็นการยุติธรรมนะ เราจะมาแข่งกันไหมล่ะ
แข่งบิน ฉันจะเอาแบบนี้ เอาไหมล่ะ
ค่ะ คุณกระหังสุดหล่อได้เลย อ่ะ เดี๋ยวฉันอ่อนให้คุณก่อนนะคะ
โอเค งั้นผมไปก่อนเลยละกันนะ
เออ ไม่นะ นี่คุณโกง คุณมี jetpack ฮะ คุณมี jetpack แต่ฉันสามารถทำให้คุณหยุดนิ่งได้ยังไงล่ะ ไปก่อนนะคะพ่อรูปหล่อ
โอ้ยนางตัวแสบกลับมาปล่อยฉันเดี๋ยวนี้เลยนะเธออะ โอ้โห เธอคิดว่าเธอสามารถหยุดฉันได้เหรอ เฮ้อ ฉันไม่ยอมหรอก ยังไง ฉันก็วิ่งได้บนอากาศนะเนาะ
ไอ้คุณขี้โกงใส่ฉันอีกแล้วอะคุณเอา jetpack ไปติดไว้ตรงขากับกระด้ง
แล้วเธอมาขวางหน้าฉันได้ยังไงล่ะนี่
โอ้โหพลัง teleport ไงล่ะคะ
โอ้โห ถ้าฉันรู้นะว่ามีพลัง teleport ป่านนี้ฉันเอาไปด้วยแล้ว
ตามฉันมาให้ทันนะคะพ่อรูปหล่อ
อือหือ แม่นี่ ขี้โกงเป็นบ้าเลย โคตรขี้โกง เอะ เหมือนว่าฉันจะนึกอะไรได้สักอย่างนะ แต่ว่าฉันลืมไปแล้วอะ แต่ก็ช่างมันเถอะ เพื่อการแข่งขัน ฉันต้องเป็นที่หนึ่ง
นี่พ่อรูปหล่อมาจับฉันสิจ๊ะ มาจับฉันสิ
เออ คุณระวังด้วย ข้างหน้าเป็นกำแพงวัดนะ
กำแพงวัด เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ คุณว่าอะไรนะ วัด ไม่นะ ถ้าเราเข้าวัด เราต้องโดนไอ้หมอผีชั่วนั่นจัดการแน่เลย
นี่นะอู้ ระวังบ้างสิคุณน่ะ
โอ้โห เรื่องนี้โรแมนติกมากเลยค่ะ ปนอีด้วยนะน่ะ
นั่นสิครับยาย ถูกต้องมากเลย
พวกคุณนินทาเรื่องผมกับแฟนอยู่เหรอ ไม่ได้การละ ผมไม่ชอบพวกขี้นินทาตายไปพร้อมกันนั่นแหละ จบลงไปแล้วครับกับตอนนี้ สำหรับวันนี้เพื่อขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย